สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฮะอะไรนะครับ ช่องที่จะพาคุณไปเจอกับเรื่องราวแปลกๆ ชวนงง และชวนฮาจนต้องอุทานออกมาว่า ฮะอะไรนะ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องของปากกา ใช่ครับ ปากกา ไอ้เจ้าอุปกรณ์ธรรมดาธรรมดาที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยแหละ แต่เชื่อผมเถอะครับ ว่าปากกาที่ผมจะเล่าถึงวันนี้ มันไม่ธรรมดา เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อหลายปีก่อนครับ ตอนนั้นผมยังเป็นพนักงานออฟฟิศมือใหม่ ไฟแรงและเชื่อมั่นในตัวเองสุดๆ จนวันหนึ่งครับ ผมต้องเผชิญกับภารกิจที่สำคัญที่สุดในชีวิตการทำงานของผมเลยก็ว่าได้ ภารกิจนั้นคือการเซ็นสัญญา สัญญาฉบับนั้น มันคือสัญญาโครงการมูลค่ามหาศาลครับ โปรเจกต์นี้เป็นความหวังของบริษัท และเป็นความหวังของอนาคตผมด้วย ผมต้องเซ็นชื่อ เซ็นแล้วเซ็นอีก เพื่อให้มันผ่านไปได้ด้วยดี ผมเตรียมตัวมาอย่างดีครับ ซ้อมเซ็นชื่อจนมือหงิก เตรียมเสื้อผ้า เตรียมรองเท้า เตรียมหน้าตา ทุกอย่างต้องเป๊ะ และที่สำคัญที่สุด ผมเตรียมปากกา ปากกาแท่งเก่งที่ผมพกติดตัวมาตลอด ปากกาที่พาผมผ่านงานสำคัญมานับไม่ถ้วน ผมเชื่อในตัวมันสุดหัวใจครับ ผมเดินเข้าไปในห้องประชุมด้วยความมั่นใจเต็มร้อย ในห้องมีผู้บริหารระดับสูง มีเจ้านายผม แล้วก็มีผู้บริหารจากบริษัทคู่ค้า ทุกคนมองมาที่ผม และมองมาที่สัญญาฉบับนั้น ความกดดันเริ่มเข้ามาครับ แต่ผมไม่หวั่น ผมมั่นใจในปากกาของผม ผมมองมันด้วยสายตาแห่งความเชื่อมั่น เอาเลยเพื่อน วันนี้แหละที่เราจะร่วมสร้างตำนานกัน ผมคิดในใจ ถึงเวลาแล้วครับ ผมหยิบปากกาขึ้นมา กำแน่น หายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆ บรรจงจดปลายปากกาลงบนกระดาษ ปลายปากกาแตะกระดาษ แต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมลองกดแรงขึ้นอีก ไม่มี